สวัสดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ สวัสดีนะบรรยากาศช่วงเช้า ฝนตั้งท่าครึมๆมาครับ วันนี้เราก็มาหาหญ้าหาอาหารให้กับช้างเช่นเดิมนะครับปางช้างระยองนะวันนี้ได้ ต้นไทรนะต้นไทรหรือว่าต้นโพเนี่ยนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นตัดกันนะครับ อยู่แถวต้นทุเรียนเลยป่าทุเรียนนะครับนี่น้องชิวก็มาด้วยนะครับ ตอนนี้เราขึ้นตัดนะครับได้แล้วนะ นี่ใบโพนะต้นโพต้นไทร น้องชิวก็มาด้วยนะครับโชคดีตรงนี้อยู่ติดถนนแล้วก็รถไม่ค่อยเพ่นพ่านครับ ฝั่งนี้เป็นดูสวนทุเรียนนะครับโอ้ กำลังเปิดน้ำใส่สวนทุเรียน นี่ครับก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นนะครับแล้วก็จะไปหา หญ้านะครับหาอาหารอย่างอื่นอีกด้วยวันนี้แค่ พอ ผสมนะครับเป็นยาให้กับช้าง วันนี้บรรยากาศดีมากนะฝนครึ้มนะครับ แต่เช้าๆเลย เต็มแล้วนะครับเดี๋ยว เดินทางกันต่อนะไปหา อาหารนะครับ หลากหลายอย่างนะครับต่อ ดูต้นกล้วยดูหญ้าตรงนี้ก็นี่นะครับ ก็จะตัดเฉพาะกิ่งที่ ยื่นมาฝั่ง ทางนะครับ หมดพอดีนะครับนี่โชคดีที่มา ถึงร้านค้านะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน หมด เกลี้ยงเลย นู่นนะครับนี่ ค่าแรงนะครับเอาขนมแล้วนะครับน้องชิว เติมแล้วนะครับนี่1แกลลอน นู่นนะครับเส้นทางข้างหน้าก็จะเป็นเส้นทางกลับปางเราครับเดี๋ยวไปหา อาหารต่อนะครับโชคดีที่มีร้านค้านะครับเราอยู่แถวร้านค้าเมื่อเช้าก็ลืมนะครับลืมเปิดดูน้ำมันนะครับ จ่ายคะแนนเรียบร้อยนะครับขึ้นรถแล้วน้องชิว ได้ทั้ง ขนมทั้งนม นะครับ นี่ครับลูกควานช้าง ควานช้างในอนาคตอีกคนหนึ่ง <laughs> น้องชิวนะปิดเทอมนะมาอยู่เป็นเพื่อนพ่อนะช่วยหา หญ้าเลี้ยงช้าง วันนี้ครับหลังจากเอาต้นโพต้นไทรเสร็จเราก็มาได้ ต้นกล้วยนะครับนี่นะครับก็ เกือบพอนะครับเกือบพอเดี๋ยวจะตะเวนดูนะครับหญ้าด้วยนะครับระหว่าง เดินทางกลับโน่น คิวแบกมาแล้วอีกต้นหนึ่ง นะ ฝากติดตามนะครับ ควาญนะ ตัวน้อยด้วยนะครับ ครับ โอ้โห ครับ เสื้อใหม่ด้วยนะครับ ได้เสื้อใหม่ด้วย นี่ครับ ได้หญ้าแล้วนะครับ ทั้งใบไม้กิ่งไม้ต้นกล้วยนะครับ ใบหญ้าวันนี้ก็พร้อมออกเดินทางนะครับ ไปมุ่งหน้ากลับสู่นะครับ ปางช้าง เพื่อที่จะเตรียมพร้อมนะครับ ช้างทำงานนะครับ น้องชิวมาช่วย ให้มาทุกวันนะ มาทุกวัน เปิดเทอมก็เดี๋ยวก็กลับแล้ว เชล <laughs> ทำหน้าอะไรแบบนั้น ป่ะนะครับ มาถึงแล้วนะครับ นี่ ไป รีบไปวะ <laughs> ปวดขี้นะครับ ไปแล้ว เข้าห้องน้ำ นี่นะครับ วันนี้ก็เสร็จภารกิจนะครับ การหาหญ้าของควาญน้อยอีกวันหนึ่งนะครับ พี่โค้กยังไม่เข้าเลยนะครับ สำหรับพ่อใหญ่ นี่ พ่อใหญ่ก็มาอยู่นะครับในนี่อาคารนะครับ พักช้างที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เสร็จภารกิจนะครับ ไปอีกวันหนึ่งของควาญน้อยนะ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพวกเรานะครับ ครอบครัวนะครับ พ่อใหญ่ทองคูณด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ